กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิต ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำหรับใช้ทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย เข้าติดตามและประเมินสถานการณ์ปริมาณน้ำในแม่น้ำยม และพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัย เพื่อเป็นข้อมูลในการแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อที่จะสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ณ พื้นที่ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ โครงการทหารพันธุ์ดี ดำเนินการบรรจุลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา ลงในถุง พร้อมทั้งแจกจ่ายลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาให้แก่ประชาชน ที่มีความประสงค์ขอรับลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา ณ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ